พ่อเป่าได้ไหมครับ
ยุงลายกัดใช่ไหม
ครับ
เมื่อวานนี้หายไปคนหนึ่งนะคือเป่าแล้วดีอ่ะหายหมดเลยคือคันคันจนไม่ไหวอ่ะขึ้นทั้งตัวเลย
เป่า ครับครับใช่ใช่ครับคันจนไม่ไหวแล้วครับ
เออ เออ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 หายหายหายเลยคือว่าวันนี้นิดนึงเขาขายของตั้งแต่เมื่อวานน่ะ เมื่อ
เออ
เออเขาขายของทีนี้เขาไม่ไหวเลยเขาหยุดตั้ง2-3 วันทีนี้ไปโรงพยาบาลก็ไปนะหาหมอก็ไปกินยามันไม่อยู่อ่ะ มาหายกับผมอ่ะ
ครับ
<chuckles>
อ๋อ
เออเอออันนี้พ่อมั่นใจแล้วเพราะว่าเพิ่งผ่านมานี่เอง คืออันนี้เป็นโรคใหม่แล้วที่ผมเจอ <chuckles>
เป็น ใช่ใช่โรคใหม่ครับเป็นประมาณ3
อ่าครับ
เดือนแล้วเนี่ยหาหมออะไรก็ไม่หาย
ครับ มาได้เลยครับอยู่ไหนครับ
อยู่กรุงเทพเหรอครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพ มาได้ไหมล่ะมันก็ไกลอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะถ้าพูดถึง ก็ไกลกว่านั้นเขาก็มาเออ
ครับครับ พอเป็น มา3 เดือนแล้วเนี่ย
อานะคือว่ามาที่นี่มันถ้าจะมาพักสัก2-3 วันมันก็มีรีสอร์ทพักนะใกล้ๆตรงนี้อะเออ
ครับ ครับ
มันก็ไม่กันดารเท่าไรหรอกหนทางก็ดีทุกวันนี้ลาดยางหมด
ไป อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์โคกม้าใช่ไหม
ครับครับครับมาทางนางรองครับมาเข้ามาทางสีคิ้วก็เข้ามาโชคชัยก็เข้ามาหนองกี่นางรองก็ถึงครับ
โคกม้า ครับครับเรียกมันปวดครับปวดจน
ครับครับก็
เดินไม่ได้นะ
มีรายหนึ่งเนี่ยเขาก็อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยเขาวันนี้เขาขายของขายมา2 วันเมื่อวานกับวันนี้ขายของแล้วคือเขาเป็นตั้ง5-6 วันเขานึกว่าจะไม่ไหวแล้วอะเพ้อแล้วอะ อามันหนักนะผมนึกว่าเบาๆอะ อันนี้ผมคิดว่าเสียชีวิตได้นะเพราะว่าเห็นเขาหนักถึงขนาดนี้อะ
ครับ
คือมันอ่อนไปหมดอะมือเท้าอ่อนไปหมดน่ะ <chuckles> คนไม่แก่นะคน40กว่าเท่านั้นเอง
ครับนี่ก็50ต้นต้น
ครับ
มือกำไม่ได้มือกำไม่ได้เลย
ครับๆเป็นอย่างนั้นเหมือนกันคนนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน <chuckles> ลักษณะเดียวกัน คงจะโรคเดียวกันน่ะ เพราะหมอเขาบอกว่ายุงลายอะเออหมอเขาก็บอกงี้ให้นอนโรงบาลแต่เขาไม่ยอมนอนเขามาเป่ากับผมอะ
อ่า อ๋อ
พอเป่าไปวันแรกก็ดีคือเบาอะวันสองก็หายหมดนะหายหมดก็แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่มีกำลังนะเขาก็ยังเพลียๆอยู่แต่เขาค้าขายเขาก็จำเป็นต้องทำเพราะว่าอาชีพเนาะ
ครับ ครับครับครับ
เออๆแต่ว่าเขาพอไปได้คือว่ามันก็ยังเหนื่อยๆว่าไม่มีแรงอะไรอย่างงี้ก็ใช่คนป่วยเนาะป่วยเพิ่งฟื้นมันก็ไม่มีแรงอะธรรมดาเนาะ
ครับครับครับ
<chuckles>
พ่อหมอใช้เป่าอย่างเดียวหรือว่าต้องกินยาด้วยครับ
<chuckles> เป่าอย่างเดียวผม ไม่มียาครับผมไม่เคยใช้ยาไม่มีใช้อะไรใช้ลมเป่าอย่างเดียวครับ
อ๋อครับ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  ค่าครูเหรอครับ
อันนี้ไม่ว่ากันครับเท่าไรก็ได้ <chuckles>
เอออ๋อแล้ว
คร
ครับครับครับ
ครับ
พอเดี๋ยวพอขับรถได้จะไปครับ
ครับได้ไม่เป็นไร
ครับครับเดี๋ยวเนี่ยผมไปแน่นอนแล้วไป
ก็บอกมาล่วงหน้าหน่อยเนอะบางทีผม ติดธุระแล้วผมก็คล้ายๆว่าจะ ใช้คล้ายๆใช้จัดเวลาให้มันเข้ากันได้อะ
อันนี้มันขึ้นยังไงนะครับที่ว่ายุงลายอ่ะ
มันทีแรกมัน เหมือนกับ มันคันน่ะ
อืม
มันคันแล้วผื่นมันขึ้น
อืม
แล้วก็คนไม่มีแรง คนไม่เหมือนจะน็อกไปอย่างนั้น
อืม
แต่เมียเขาบอกว่ามันเพ้อแล้วนะมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม อืม
<chuckles> พูดภาษามนุษย์ต่างดาว <laughs>
<chuckles> อืมคัน
ครับคัน
ผื่นขึ้นเหรอ อ๋อ
ดูมันทรมานมากเลยโอ้มันรอดพอดี
เออ อืม
ผมเป่า2 วันวันที่ 1 ก็จางไปนิดหนึ่งหมดทั้งตัววันที่ 2 เรียบร้อย
อืม ครับครับ อืม
เก็บเรียบร้อยเก็บง่าย
ครับครับ โอเคโอ้คนเป็นโรคแปลกๆเนี่ยนะ
ครับ ผมยังมั่นใจว่าโควิดนี้ผมเป่าได้
อา
แต่ผมก็ไม่กล้าพูดผมกลัวเขา
อา
กลัวคนแอนตี้ผม
หาว่าโม้
ผมคุยโม้เกินไป ก็เอดผมเป่าหายอ่ะ
<laughs> ครับ อืมเอดส์เนี่ยนะ
เคยหายกับผม
กี่รายแล้วครับ
รายเดียว
อ๋อ
มันไม่มีคนมาใช้บริการ <chuckles>
<laughs>